คือตำแหน่งรองหัวหน้าพรรคในส่วนใหญ่คาดการณ์ มันก็ต้องเป็นกลุ่มที่โด่งดังอยู่อ่ะเป็นที่รู้จักกันมากมายอยู่
ค่ะ
รองหัวหน้าพรรคมีเจ็ดคนนะ
ค่ะ ก็จะมีคุณสิริกัญญาเป็นรองหัวหน้าพรรคฝ่ายนโยบาย
อันนี้เนี่ยเป็นกรณีแต่งตั้งเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คุณสิริกัญญารู้ตั้งแต่วันเลือกหัวหน้าพรรคแล้ว
ว่าคุณสิริกัญญาเป็นรองหัวหน้าพรรคแน่ๆ แต่ดูเรื่องฝ่ายนโยบาย
กำหนดว่าดูฝ่ายนโยบาย
คุณปกรณ์วุฒิอุดมพิพัฒน์สกุลเป็นรองหัวหน้าพรรคฝ่ายกิจการสภาค่ะ
แล้ว
คุณวิโรจน์ลักขณาอดิศรเป็นรองหัวหน้าพรรคฝ่ายกิจการพิเศษ
แล้วก็มี
คุณรังสิมันต์โรม รองหัวหน้าพรรคฝ่ายกิจการทั่วไป
แล้วก็มี
คุณชัยวัฒน์สถาวรวิจิตรเป็นรองหัวหน้าพรรคฝ่ายต่างประเทศ
แล้วก็มี
พลตำรวจตรีสุพิศาลภักดีนฤนาถเป็นรองหัวหน้าพรรคฝ่ายกิจการภายนอก
เอาหมอวายโยด้วยเหรอ
ค่ะ คุณหมอวายโยด้วย
นายแพทย์วายโยอัศวรุ่งเรืองเป็นฝ่ายกฎหมาย
เป็นรองหัวหน้าพรรคฝ่ายกฎหมาย
เอาไม่ใช่ฝ่ายสุขภาพเหรอ
<laughs> ค่ะ คุณหมอวายโยเป็นฝ่ายกฎหมายนะคะ
ขณะเดียวกันที่เลือกตั้งกันนี่คือรองเลขาธิการพรรค
สิบสองท่านด้วยกัน
ซึ่งจะเป็นแม่ทัพสำคัญเลยนะ
ค่ะ
กับการกำหนดเรื่องผู้สมัครและพื้นที่เนี่ย
อย่างคุณโตโต้ปิยรัตน์จงเทพเนี่ยจะเป็นรองเลขาสัดส่วนกรุงเทพและปริมณฑล
อืม
คุณเจษฎาเอี่ยมปุ่นเป็นสัดส่วนภาคกลาง คุณพงศธรสอนเพชรนรินทร์สัดส่วนภาคตะวันออก คุณวิจักรพฤกษ์สุริยาสัดส่วนภาคใต้ คุณวิสาบุญนัดดาสัดส่วนภาคเหนือตอนบน ภาคเหนือตอนล่างก็จะเป็นคุณคริสปานเนียม อีสานตอนบนเป็นคุณวีรนันท์ฮวดศรีอีสานตอนล่างคุณพนาใจตรง
อืม อืม
นอกจากนี้ยังมีรองเลขาธิการพรรคเครือข่ายต่างๆนะคะ อย่างเครือข่ายชาติพันธุ์เนี่ยก็จะเป็นคุณณธนพัฒน์ฤทธิ์เนติกุล อันนี้เครือข่ายชาติพันธุ์
อืม
แล้วก็คุณเซียจำปาทองท่านนี้ท่านเดิมคือเป็นเครือข่ายแรงงานค่ะ
แล้วก็มีรองเลขาธิการฝ่ายสำนักงานด้วยเหรอ
มีคุณลลิตาสิริพัชรนันท์แล้วก็คุณพีรัตน์สงเคราะห์นะคะ
แน่นอนเรารู้กันอยู่ว่าเลขาธิการพรรคคือคุณติ่งสราวุธใจหลัก
ค่ะ
สรายุทธใจหลัก
สรายุทธใจหลัก
สรายุทธใจหลักอันนี้ อ่า
อันนี้รองเลขาธิการพรรคซึ่งมีทั้งหมด สิบสอง ท่าน
อันนี้เป็นโครงสร้างใหม่ใช่ไหม โครงสร้างใหม่ของพรรคประชาชน